สวัสดีครับนักเรียนนะครับของโรงเรียนวัดท่ากลุ่มทุกท่านนะครับ วันนี้คุณครู ANUCHA PHAKHAO นะครับ จะมาทำการสอนนะครับวิชาศิลปะนะครับ วิชาดนตรีสากลนะครับ วิชาดนตรีสากลนะครับเพื่อให้นักเรียนเรียนในช่วงออนไลน์นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่อง ดูครับ วิชา ดนตรีสากลนะครับ ประเภทเครื่องดนตรีสากลนะครับ ประเภทเครื่องดนตรีสากล มีอะไรกันบ้างนักเรียนมาดูกัน เครื่องดนตรีสากลนะครับ จะแบ่งออกเป็น5ประเภท ประเภทที่1ก็คือเครื่องสายนะครับ ประเภทที่2ก็คือ เครื่องลมไม้ประเภทที่3ก็คือเครื่องลมทองเหลืองประเภทที่4เครื่องประกอบจังหวะ percussion นะครับประเภทที่5ก็เครื่องริมนิ้วนะครับเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้าง ประเภทเครื่องสายนะครับ เครื่องสายคือประเภทเครื่องตีจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเครื่องสายที่ใช้คันสี ได้แก่ไวโอลิน วิโอลาเชลโลดับเบิลเบสนะครับประเภทที่2คือเครื่องสายที่ใช้ดีดได้แก่ เครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงที่ใช้นิ้วดีดหรือใช้แผ่นพลาสติกบางๆ เรียกว่า pick นะครับก็คือกีตาร์อย่างนี้นะครับ นะครับที่ใช้ในคันสีนะครับ มันก็จะมีเรียกว่า ไวโอลินวิโอลาเชลโล ดับเบิลเบส นะครับ มาดูต่อไปที่ใช้ประเภทดีดนะครับ ประเภทดีดก็คือกีตาร์เบส กีตาร์ไฟฟ้าฮาร์ป เป็นเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องลมไม้นะครับเครื่องลมไม้เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า ทำด้วยไม้ ปัจจุบันนะเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับเปลี่ยนไปโดยการทำเป็นโลหะนะครับ ประเภทเครื่อง ประเภทขลุ่ยนะครับเป็นขลุ่ยฝรั่งพิโคโลฟุตนะครับที่เราใช้ กันในดนตรีสากลนะครับ ประเภทดนตรีนะครับ ประเภทปี่เครื่องดนตรีประเภทปี่นะครับ ก็จะมี คลาริเนตนะครับบาส ตามภาพที่นักเรียนดูนะครับ ประเภทปี่อีกหนึ่ง ประเภทนะครับ อันนี้เป็นประเภทเครื่องทองเหลืองนะครับ ใช้ ลิ่มเป่านะครับ ได้แก่ แซกโซโฟน อัลโต้ เทนเนอร์ บาริโทน แล้วก็โซโฟโนนะครับ ที่นักเรียนเห็นกันอยู่นะครับ ที่เป่าในเครื่องวงดุริยางค์ แล้วก็ ที่ตามงาน แห่นาคนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในการสอนนะครับ ในการเล่นดนตรีนะครับ รวมไปทั้งวงแบนด์ใหญ่ๆประเภทเครื่องทองเหลืองนะครับ เครื่องลมทองเหลืองที่เราเรียกกันในวงดุริยางค์ตามวงดุริยางค์ทำจากทองเหลือง ได้แก่ทรัมเป็ต เฟสฮอร์น ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา เนี่ยครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสากล เครื่องลมทองเหลืองนะครับ ซูซาโฟน ทูบา นะครับ เป็นเครื่องดนตรีอยู่ในหมวดของดุริยางค์นะครับ ดุริยางค์ เครื่องประกอบจังหวะนะครับ เครื่องประกอบจังหวะนักเรียนก็ดูนะครับ เครื่องประกอบจังหวะนี้ก็คือ เป็นเครื่องดนตรีกลุ่มที่ จะทำให้เสียง ด้วยการทำให้เสียงเป็นแผ่นที่ขึงตึง หรือโลหะ ที่เกิดจากการสั่นด้วยการตีเคาะเขย่าทำให้เกิดเสียงนะครับ แบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงที่แน่นอน เครื่องดนตรีกลุ่มนี้นะครับ ระดับเสียงสูงต่ำกับเครื่องดนตรีประเภทอื่น เกิดจากการ ตีกระทบ ส่วนใหญ่ตีกระทบเป็นทำนองเพลงได้ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทเครื่องดนตรีที่มีเสียงไม่แน่นอน เครื่องดนตรีกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับ หาดูนะครับ ที่มีระดับเสียงแน่นอนนะครับ ไซโลโฟน มาริมบา ซิมโฟนี ระฆังลาวนะครับ ที่เกิดเสียงที่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ ประเภทนะครับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะที่มีเสียงไม่แน่นอนนะครับก็คือได้แก่กลองใหญ่ กลองใหญ่ที่เราตีกันใน marching band นะครับที่โรงเรียนเราก็มีนะครับ กลองแท็กกลองแท็กนะครับเรียกภาษากลองแท็กหรือกลอง snare นะครับ ฉาบนะครับ cowbell ฉาบ แล้วก็กิ่งนะครับกิ่ง แล้วก็แทมบูรีนแทมบูรีนเป็นเครื่องเคาะจังหวะ แล้วก็ cowbell cowbell ก็เป็นเครื่องเคาะจังหวะนะครับ คาบาซ่านะครับแล้วก็กลองบองโก้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่ระดับเสียงไม่แน่นอนนะครับก็คือคองก้า แล้วก็กลองชุดนะครับกลองชุดนะครับ เดี๋ยวจะได้สัมผัสของจริงครับถ้าเปิดเทอมมานักเรียนจะได้สัมผัสของจริงนะครับ ครูก็เรียน ความรู้เบื้องต้นให้กับนักเรียน นะครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องลิ่มนิ้วนะครับลิ่มนิ้ว เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับจะมีลิ่มนิ้วเป็นอันยาวๆเรียงกันเป็นแผงนะครับทำ หน้าที่เป็นคีย์ เมื่อผู้เล่นใช้นิ้วกดแล้วนะครับลิ่มคีย์จะเกิดเสียงโดยลูกค้อน ที่อยู่ใต้ลิ่มนิ้วนะครับ จะไปตี สายลวดหรือตีที่แท่งโลหะ ให้เกิดเสียงนะครับทำให้เกิดเสียงเช่น ออร์แกน เปียโน อิเล็กโทนเป็นต้น ดูนะครับ ที่เป็นลิ่มนิ้วนะครับ เป็นลิ่มนิ้ว แอคคอร์เดียนเปียโนออร์แกนอิเล็กโทนนะครับ วันนี้นะครับ
Performance by DJ.
วันนี้คุณครูก็จบการนำเสนอนะครับ จบการนำเสนอการเรียนการสอนนะครับ